มาติดตามช่วงนี้ครับได้เวลาของร้องทุกข์กับบรรจงมาแล้วครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เอลเซ่
ร้องทุกข์กับบรรจงนำเสนอเรื่องราวความทุกข์ร้อนของชาวบ้านนะครับมีชาวบ้านอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายฮะอาศัยอยู่ริมถนนสายหนองคายท่าบ่อนะครับที่บ้านโคกคำและบ้านทุ่งสว่าง ร้องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซม ผิวการจราจรนะระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรผ่านมาเป็นเดือนกว่า ยังไม่เสร็จสิ้นแล้วก็มีปัญหาฝุ่นละอองเนี่ยคลุ้งไปทั่วกระจายนะฮะกระทบต่อระบบทางเดินหายใจนะครับ นี่นะครับ โดยผู้สื่อข่าวของเรานะก็ไปพบกับนายอภิวัฒน์ปานิเสนะผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านโคกคำตำบลพระธาตุบางพวน แล้วก็ชาวบ้านนะที่พากันไปดูนะครับจุดที่มีการปรับปรุงถนนนะครับ เอ่อไม่มีป้ายแสดงรายละเอียดของโครงการว่าใช้เวลาก่อสร้างนานเท่าไหร่นะฮะอีกทั้งไม่มีป้ายแจ้งเตือนไม่มีไฟเตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนระมัดระวัง เอ่อเวลาที่รถขับผ่านเนี่ยก็ใช้ความเร็วมีการเกิดฝุ่นนะครับคละคลุ้งไปทั่วบริเวณครับโดยเฉพาะช่วงที่มีรถใหญ่วิ่งมานะครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกนะฮะรถพ่วงเนี้ยก็เกิดฝุ่นมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับ ชาวบ้านที่รับความเดือดร้อนก็บอกว่าเนี่ยนะครับกวาดบ้านแล้วกวาดบ้านอีกนะฮะ ปิดบ้านมิดชิดฝุ่นก็เข้ามาในบ้าน ได้รับผลกระทบเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ระบบทางเดินหายใจเนี่ยตอนนี้หายใจก็ไม่สะดวกถนนเส้นดังกล่าวเป็นถนนหลักนะฮะถ้าไม่มาซ่อมถนนก็ชำรุดแต่เมื่อมาซ่อมแล้วก็เหมือนไม่ตั้งใจไม่รีบซ่อมให้มันแล้วเสร็จ ทำงานกันวันละนิดวันละหน่อยผู้รับเหมาก็กลับไปแล้วนะฮะก็เลยเนี่ยเสร็จช้าไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จนะครับส่วนอีกคนนึงครับขายไก่หมุนนะในกุ๊กนะบอกเดือดร้อนคือไก่หมุนที่ขายเนี่ยโอ้โหเนี่ยของกินเนี่ยพอเจอฝุ่นเข้าไปคนก็ไม่อยากจะซื้อนะเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
อยากได้น้ำ
โอ้ลำบากแน่ครับ ตอนนี้มันมาซ่อมถนน เอ่อฝุ่นนี่ครับรบกวนหลายเดี๋ยวนี้นะบ้านนี่กวนแล้วกวนอีกครับบ่มีแนวสิแก้ไขเลยนี่แหม ครับเออแล้วนี่ทั้งหน่วยงานมันก็หังมาหยุดวันเสาร์อาทิตย์จังซี่ นะครับ หดน้ำกันก็หดมันก็บ่ไหวเพิ่นก็หดอยู่แต่ว่ารู้สึกว่ามันสิบ่พอมันคือใดก็บ่รู้นะครับอ่าเพราะว่ามันติดถนนใหญ่คันบ่มาซ่อมมันก็พังนะครับ ถนนก็พัง เวลามาซ่อมจังซี่คือทรงว่า ทรงจังใดล่ะเนาะเอ่อเพราะว่ามัน ทรงบ่ตั้งใจปานใดบ่คือใดเพราะว่ามันมันหยุดนะเฮ็ดงานเฮ็ดมื้อละหน่อยๆ
มันเดือดร้อนครับ อยากให้รถน้ำเนี่ยหดที่ขึ้นถึงกว่านี้นะครับ ผม ครับ เพราะว่ามันเดือดร้อนนะครับไกลก็ได้คุ้มไปยังเสียมันไงหลาย ขายของลำบากนะครับ มันเดือดร้อนครับ
ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่สองคุณอภิวัฒน์ปานิเสนนะครับว่าอย่างไรบ้างนะเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือช่วงนี้การกำลังกำลังเดินดำเนินงาน ระยะเวลากับบ่มีขึ้นป้ายบอกว่าระยะเวลาการเฮ็ด เริ่มช่วงใดแล้วก็จะสิ้นสุดตอนไหน ป้ายบ่งบอกขับรถ ช้าๆอย่างกับบ่บ่มีอย่างสิ้นนะครับ จากที่เขาได้ ปั่นปั่นทางขึ้นแล้วก็มาเฮ็ดใหม่เนาะก็สิมีฝุ่นปูน ปูนผสมไปน้ำ บัดนี้รถแล่นเร็วแล้วบัดนี้มันแห้งมันแห้งแล้วมันเกิดฝุ่น มันก็ปลิวเข้าบ้านเข้าซอง มันก็เกิดมลพิษนะครับ เฮ็ดให้โดยเฉพาะทั้งระบบการหายใจเขาเนี่ย มันมันบ่ดีครับคืออยากให้ดำเนินการคือเรื่องของการ รดน้ำรดน้ำเนี่ยครับรดน้ำให้มันเปียก ให้มันเปียกตลอด ถ้ามันเปียกนี่รถจะแล่นช้าลง ถ้าบ่เปียกนี่โอ้แล่นเร็วครับฝุ่นมันนี่ฝุ่นกระจายเลยคุณบรรจงช่วยด้วยคุณบรรจงช่วยด้วยคุณบรรจงช่วยด้วย ดำเนินการ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราครับก็เลยสอบถามเรื่องนี้กับทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับนายชาญชัยคงทันบอกว่าโครงการดังกล่าวเป็นเขตรับผิดชอบของแขวงทางหลวงจังหวัดหนองคายนะตอนนี้ก็ได้มีการกำชับให้แขวงทางหลวงหรือทางหลวงชนบทเนี่ยควบคุมกำกับดูแลผู้รับจ้างกรณีดำเนินการต่างๆก็ต้องมีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ป้ายเตือนนะถ้ามีฝุ่นละอองต่างๆเกิดขึ้นก็ต้องนำรถน้ำเนี่ยไปฉีดน้ำป้องกันไม่ให้เกิดฝุ่นละอองนะครับเพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนเนื่องจากว่ามีประชาชนก็ร้องเรียนจำนวนมากนะฮะถนนสายหนองคายท่าบ่อนะครับ บริเวณบ้านโคกคำกับบ้านทุ่งสว่างเนี่ยนะฮะ อ่ะทางรองผู้ว่าบอกว่าทางจังหวัดไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับตอนนี้ท่านก็กำชับไปแล้ว เดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
มีการกำชับเองเราได้มีการกำชับนะครับให้ทางแขวงทางหลวงหรือทางหลวงชนบทก็แล้วแต่นะครับได้มีการนะครับเข้าไปควบคุมกำกับดูแลผู้รับจ้างนะครับกรณีถ้ามีการดำเนินการก็ให้มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์นะครับกรณีถ้ามีฝุ่นละอองต่างๆที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้างนะครับก็ให้ทาง กำชับผู้รับจ้างนะครับไปทำการรดน้ำนะครับเพื่อ ป้องกันให้มีการเปิดเกิดฝุ่นละอองเกิดขึ้นมานะครับเพื่อจะเป็นการสร้างความรำคาญรบกวนให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับก็ได้มีการทำต่อเนื่องนะครับจนงานรีไซเคิลนะครับเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับปัจจุบันก็คืออยู่ระหว่างการทำพามพามโค้ดนะครับคือการเป็นการปูนะครับซึ่งปัญหาเรื่องฝุ่นละอองต่างๆก็ได้มีการลดลงไปแล้วหลายสายด้วยกัน
ครับ ทางรองผู้ว่าท่านทราบเรื่องท่านก็รับรู้ปัญหานะฮะกำชับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะฮะก็หวังว่าจะได้รับการแก้ไขปัญหาชาวบ้านก็จะได้นะครับ อยู่แถวนั้นเนี่ยได้อย่างสบายใจขึ้นสบายกายขึ้นด้วยนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวก็ต้องติดตามความคืบหน้ามาแจ้งให้ทราบกันต่อไปอย่าลืมนะครับช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงนะครับส่งรายละเอียดข้อมูลของคุณผู้ชมมาทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้าไปที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าวนะครับส่งมาทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้ามานะครับคลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้นะครับ